สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะพยายามเปิด อ่าเสาตัวนี้นะครับที่ถูกปกป้องด้วยโล่ลมนะที่เราเคยบอกไปที่แล้วเราต้องใช้ Wind Current ในการบินข้ามไปนะ ตอนนี้มันมีตัวเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่คอยปกป้องมันอยู่ครับเห็นไหมเออเราจะลองใช้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าต้องฆ่ามันก่อนหรือเปล่า อาจจะต้องฆ่ามันก่อนครับโอ้โห เก่งว่ะตัวนี้เก่งครับตัวนี้เก่ง ต้องแสดงว่าเป็นบอสครับแสดงว่าเป็นบอสจุดไฟเข้าไปครับ แล้วก็เอาไฟฟ้าดูดไฟฟ้าดูดจุดไฟหน่อย มาแล้วครับโอ้ยโอ้โห จังหวะนี้แหละระเบิดไหมล่ะ ยิงตอดเข้าไปครับยิงตอดเข้าไปครับเพราะว่ามันลอยได้มันลอยได้รอดูรอดูมันเอาอีกแล้วมันดูอีกแล้วมันดูอีกแล้วมันดูอีกแล้ว จังหวะแบบนี้ต้องหลบหน่อยครับเห็นไหมโอ้โหมันดูครับ มันพุ่งเป็นพายุเลยนะทุกคนนะ มาแล้วครับมาละมาละ ยิงมันเข้าไปครับยิงมันเข้าไปครับหลบหน่อยครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันตกครับมันตกครับ นี่แน่แตกครับเออ อ๋อพอมันแตกปุ๊บโล่กำบังหายไปเลยครับทุกคนครับ เออนี่เป็นตัวการเดียนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดเสาตรงนี้ได้ครับ
ついてこれるかな？
นี่ครับ พอเราเปิดเสาตรงนี้นี่ครับแผนที่ก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะทุกคนนะนี่เป็นการเปิดแมปของเกมนี้เออเปิด Watch Tower ขึ้นมาครับเห็นไหมก็จะมีดันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะโอ้นี่คือ quest หลักไม่เดินเลยนะ มาเดินเตะๆอยู่รอบเมืองจริงๆครับทุกคนเออ <laughs> โอเค นี่ครับ แวบขึ้นมานะทุกคนนะ เสร็จแล้ว warship เออ warship นี่เราจะไป warship ที่เสาไหนก็ได้ทุกคนเห็นไหมนี่มันก็เลเวลสองครับแสดงว่ามันต่อเนื่องจากไออันที่แล้วนะตอนนี้ผมมีไอลูกกลมๆนี่ตั้งสิบห้าอันแล้วทุกคน เออ ผมว่าผมต้องไป warship ให้เลเวลผมพุ่งหน่อยละ ผมอยากรู้ว่ามันจะเปิด อะไรพิเศษตรงไหนหรือเปล่าไงเกี่ยวกับ เอ้าไม่เปิดอะไรเลยครับไม่เปิดอะไรเลย เออเสานี้ใส่แล้วไม่เปิดอะไรนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแสดงว่างั้นแต่ละเสาเราก็ต้องทยอยทยอยไปเปิดนะทุกคนนะดูว่ามันจะมีอะไรแบบพิสดารโผล่ขึ้นมานะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ